ประเด็นต่อมาครับกรณีนายชวนนท์อินทรโกมารสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมา ให้ข่าว ในกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ว่าทำตัวเหนือกฎหมาย และก็ใช้ความรุนแรง ปล่อยให้มีการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนี่คือการกล่าวหาที่ ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ ยึดกฎหมาย ทำตามกฎหมายครับไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายและไม่เคยสนับสนุนใช้ความรุนแรง รวมถึงไม่สนับสนุนให้มีการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงวันนี้ การทำผิดทางกฎหมายนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้นำฝ่ายบริหารเนี่ยก็สั่งการให้ดำเนินการกับคนที่ทำผิดกฎหมาย การใช้ความรุนแรงต่างๆก็มีการปล่อยให้มีการดำเนินการ ก็มีการ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับรวมถึงคดีที่เกี่ยวกับการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเนี่ย วันนี้ก็มีการสั่งให้มีการดำเนินการเพราะฉะนั้นกรณีที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มากล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ก็คือการใส่ร้าย ป้ายสีการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อหวังผลทางการเมืองเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วันนี้ผมยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์รวมทั้งพรรคเพื่อไทยมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน นะครับไม่มีใครที่จะไปสนับสนุนคนที่จะให้มีการละเมิดการกระทำผิด ในการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงรวมถึงกระทำผิดกฎหมาย และไม่สนับสนุนความรุนแรงใดๆนะครับเรายึด ตามกรอบของกฎหมายยึดรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่สมาชิก พรรคประชาธิปัตย์โดยให้นายชวนนท์อินทรโกมาสุตออกมา กล่าวหาเป็นการบิดเบือน ที่ ผมมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นการกระทำที่ไร้สาระรายวันนะครับเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์กับการกระทำของ พรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นสถาบันเก่าแก่ 68 ปีที่วันนี้ผมว่าน่าจะหาสาระ หา จุดยืนยังไม่เจอนะครับวันนี้แทนที่ประชาธิปัตย์บอกว่าจะไปรูปการเมือง7ด้าน 7หัวข้อวันนี้อยากให้ปฏิรูปตัวเองนะครับโดยเฉพาะการทำงานในทางการเมืองในทางสร้างสรรค์ การกล่าวหาโดยไม่มีข้อเท็จจริงผมท้านะครับถ้ามีหลักฐานก็ขอให้เอามาดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายกับนางสาวยิ่งลักษณ์หรือแม้แต่คนในรัฐบาล หรือแม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยอย่ากล่าวหาลอยๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและก็ที่สำคัญ ไม่สมควรที่จะเป็นกล่าวหาบุคคลอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่ หวังผลทางการเมืองอย่างเดียวนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง